สบายดี กลับมาพบมาพ้อกับช่องสไตล์สาวปิ่นพี่น้อง มื้อนี้สาวปิ่นสิไปหาหน่อไม้ เฮาบ่ได้ไปหาหน่อไม้นี่หลายมื้อได้พี่น้อง มื้อนี้คิดอยากแกงหน่อไม้ก็เลยสิไปหา ไปกับหลานสาวสาวแอน
สบายดีพี่น้อง
เมื่อวานนี่ฝนตกพี่น้อง ตกก็บ่แฮงปานใดดอกพี่น้อง แต่มื้อนี้ว่าสิไปหาหน่อไม้ ว่าซะจักสิได้บ่ได้ ไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง มาเลาะหาตามดอนนาแหละพี่น้อง เถียงนาเฮา แต่ว่าเขานอนบ้านเบิดแหละ เขาป้าแอนลุงแอนกัน นี่ ก้อนนี่เด้ แม่ เฮาเห็นหน่อไม้เลยพี่น้อง เฮาหมานอีหลี เฮาเข้าก้อนแรกเฮาเจอหน่อไม้เลยนี่ สาวแอนมาหักเอาหน่อยสาวแอน เข้าก้อนแรกก็เจอเลยได้สาวแอนเลย หน่อไม้ลายเนาะ เออ
นี่บ่
แม่น หมานอีหลีพี่น้อง อันมีคนมาหา เขาเจ้ายากเวียกนะ เขาเจ้าก็เลยบ่ได้มา
อ้าว
เฮามาเฮาเจอเลย เอ้า สับยังบ่ขาดอยู่ อ้าว ยังอยู่
อ้าว
คือแน่นแท้
อ๋อ
แน่ ป้าโต ยาวอีพี่น้อง มันขึ้นเหี่ยว บ่มีผู้ใดมาหามัน เฮาก็เลยโชคดีซะ
อย่าลืมปรบมือหน่อยนึง
ฝนตกดินซุ่มๆ พี่น้อง ยังไปเบิ่งก้อนนี่กันพี่น้อง ไปเบิ่งไปลุ้นกันเลย เบิ่งก้อนนี่พี่น้อง
หน่อไม้ใหญ่
อ้า โทษพี่น้อง มันขึ้นเหี่ยว มันอยู่ เห็นอยู่บ่พี่น้อง เห็นอยู่บ่วะ ฮึ
ย่างมาพอดี
พี่น้องเห็นอยู่บ่ เบิ่งเฮาสิไปเบิ่งทางนั้นพี่น้อง พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ เลย เบิ่งทางใดสาวแอนฮะ
โอ้ นางขาวอีกอันหนึ่ง
นางขาวอีก ป้า แจ็คพอตเลยพี่น้อง เจอหน่อไม้นางขาวนำ หน่อไม้อันเหี่ยวนำ ป้าเถอะพี่น้อง
แต่ว่ามันบ่ใหญ่
พี่น้องเห็นบ่ ได้สิชูให้พี่น้องเบิ่ง อ้าโธ่ คือมาคักแท้นี่สาวแอน อย่าให้สาวแอนสับเลยพี่น้อง ป้าดโธ่ มีคนมาหาอีหลีรอได้นี่พี่น้อง สาวปิ่นกาข้าแต่ไปขายไอ้
เหงามัน
เหงามันบ่น่ะ ถ้าแม่นเจอหน่อนางดินนี่พี่น้อง สุดยอดเลยเด้นี่
เนาะ
บ่ต้องสับต่ำปานใดก็ได้ สาวแอน มันให้มันออก ให้มันแตกแหนงออก
สับพี่บ่
สาวปิ่นก็ย่างไปขายลูกชิ้นพี่น้อง หน่อไม้ก็เลยเหี่ยวขึ้นปานนี้เลย
โอ้โห
ปอฮะ ปอด เจ้าให้พี่น้องดูฮะ ปอดเถอะพี่น้องเอ้ย ปอดพี่น้อง หน่อไม้ใหญ่อีหลีอะเหรอ สุดยอดเลย
ใหญ่กว่าแขนอีก
ใหญ่อีกเลยพี่น้อง คันแม่นเฮาได้นั่งดินนี่แบบว่า
หวายกับสำคัญ
หวาย ส่ำแข้งเนาะ ส่ำที่แข้งพู้นแหล้ว คันว่าเฮาอันบ่เห็นตอนนั้น มันยาวนี่ หน่อไม้มันออกลายๆ เลยพี่น้องเอ้ย กอนี่นะสาวปิ่นน่ะหมานตลอดพี่น้อง สาวปิ่นก็เลยคิดว่ามันต้องออก ก็เลยออกอีหลีพี่น้อง มันสุ่มดินทรายเด้ โถพี่น้อง หมานอีหลีพี่น้อง เฮาเข้าสองสามกอนี่เฮาสิพอแกงได้พี่น้องมื้อนี้นะ โพดว่าหมาน คันสิหมานน่ะ เข้ากอแรกหมานโลดอะ ได้หลายได้อพี่น้องเอ้ย สาวปิ่นน่ะเคย เฮาไปหากอใหม่กันเลยพี่น้อง นี่แหละเฮาเลาะนำห้วยนำฮ่องแหละพี่น้องเอ้ย นี่แหละนี่ กอหน่อไม้เฮาก็ได้ นี่ มากับหลานสาวสองคนคือเก่า นี่แหละเฮาสิเลาะไปอีกพี่น้อง ไปเบิ่งกอตัวน่ะ น้ำห้วยกะบกเบิดเลยพี่น้องเอ้ย จะมีหยัง พูดลูกชายสาวปิ่น โอ้ย ขึ้นมาไหมลูก มานำตลอดได้อพี่น้องเอ้ย
อาบน้ำบ่
ไปไสก็ไปนำ แหละหาตามห้วยเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นฮ้อน บางเทื่อเพิ่นก็ลงเล่นน้ำพี่น้องเอ้ย น้ำหนอง อาบน้ำให้ก็นั่งบ่ติงบ่นิ่งพี่น้อง เพิ่นมักน้ำนะ ท้าวยูโรเพิ่นเนี่ย มักน้ำ ไปเบิ่งไปลุ้นนำกันพี่น้อง เวลาเฮาย่างมันก็อยากสั่นหน่อยจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเฮามีขาตั้งกล้องเฮา โทรศัพท์เฮากันสั่นบ่ได้ เบิ่งกอนำกันเลยพี่น้อง กอนี่บ่มีพี่น้อง ว่างเปล่ากอนี่ <laughs> บ่หมานกอนี่ ไปกอใหม่กันเลยพี่น้อง สาวแอนเพิ่นได้หน่อน้อยมาเพิ่นว่า มันหก สาวปิ่นก็เลยบ่ได้เข้าไปถ่ายพี่น้องเบิ่ง เด้พี่น้อง เข้าไปเบิ่งกอนี่พี่น้อง โอ้ย ลูกชายสาวปิ่นก็ได้ อ้าว เจอหน่อไม้อีกแล้วพี่น้อง ยูโรออกมาลูกออกมา มันอยากมืดเด้พี่น้อง มันกออึมครึมอยู่ แต่แอนมาเขี่ยมดูนี่ เอาลูกมา ขึ้นมาลูก ขึ้นมา ยูโรขึ้นมาได้ลูก นี่เด้พี่น้อง นี่เด้ นี่ให้พี่น้องใกล้ๆ นี่ นี่เด้ นี่เด้นะพี่น้อง
เนี่ยนี่
เออ ต่อ อันเหี่ยวอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย จะเบิ่งก้อนนี้ก่อน เจออีกแล้วพี่น้อง นี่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  ให้พี่น้องมาใกล้ๆ เลยนี่ ปาด หมานเลยสองกอข้างกันนี่พี่น้อง
ต่างดินบ่
ปาดโถ ต่างดินแต่มันดำ เจอเป็นเหี่ยวอีกแล้วพี่น้อง ปาดโถ หน่อไม้นะ หน่อไม้คือขึ้นเหี่ยวหลายแท้ สับอ่อนแน่ อ่อนแน่ เออ บางที เออ มันแก่ มันสับบ่ได้
บาดเดียวบ่
มาพี่น้องมาดูค่ะ ปาดพี่น้อง
สีแดง
หน่อไม้แดงบาดนี่พี่น้องเอ้ย อันบักใหญ่ หมานอีกแล้ว สาวปิ่นหมานอีกแล้ว กับหลานสาว เออ ปงมานั่นแหละพี่น้อง เอาสาวแอนสับเลยสาวแอน พี่น้องเอ้ย หน่อไม้หลายอีหลีมื้อนี้นะ เฮามันๆ ไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
คนบ่ได้หาเนาะ
สาวแอนซับเลยพี่น้อง จั่วเลย
บาดเดียว
บาดเดียว ป้า พี่น้องเบิ่ง เบิ่ง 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 สุดยอดเลย นี่สองอันเฮียงกันเลย สองกอ แต่ว่ากอใกล้กันพี่น้อง หมานเป็นหมานนะมื้อนี้นะ มีไผมาหานี่ ก็ปิ่นซิ่งมาแต่เช้าเลยพี่น้อง ย่านเขามาก่อน
หาหกกอมาแกงบ่
หาหกกอพอแกงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ หน่อไม้ยามแล้งกะออกดีเลยพี่น้อง สุดยอดเลยมื้อนี้นะ มันๆ นี่พี่น้อง สี่ห้ากอพอแกง อุ้ย สุดยอดเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เลาะนำห้วยพี่น้องเอ้ย แดดเริ่มออกแล้ว พอเฮามาตั้งแต่บ่ทันแดดออกพี่น้อง เฮามาแต่เช้ามื้อนี้ เฮาหาเบิ่งกอนี่พี่น้อง ให้สาวแอนเขี่ยเบิ่ง มีบ่วะ บ่แม่นบ่ มีบ่ อ้าว ลูกเป็นหยังลูก อยู่โล บ่มีกอนี่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮาเบิ่งกอนี่พี่น้อง บ่มี โอ้ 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 ขึ้นตะพังห้วย กอนี่ก็เป็นตามีแท้ใด คือบ่เห็นเนาะ เขียวได้กอนี่นะ บ่มีพี่น้องเอ้ย โกโกโกย น้ำเกาะ เออ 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 บ่มีกอนี่ก็ได้ เจ้ามีคนหามาจากหม่องตัวนี้ เบิ่งข้างนู้นซะแอน ว่าสิไปฝั่งนั่นบาดนี้ ลงนี่ใช่ทางแอน
นี่แหละ
นี่บ่
ทะลุลงในฝั่งนี้แหละ
จ้า ตะพังสั้นๆ พี่น้องเอ้ย ปู้ หม่องเฮาสิลง ปู้ สาวแอนลงไปก่อนละ <sighs> เป็นไงกอนี่ เบิ่งดูสาวแอน คืออยู่บ่น้อ
คือสิบ่มี
คือสิบ่มีว่าติ หกเด้กอนี่ มีแต่หนามเต็มเลย โอ้ โอ้ กอหัว ไปจะยื้อเอา โอ้ ฮ้อนแต่เช้าเลยมื้อนี้ แต่ใหญ่เต๋อได้แหนมมันกับพี่น้อง แกงแซ่บแบบนี้ สาวแอนตาดีเลยพี่น้อง ถ้าปิ่นมาก่อนแล้วบ่เห็น เพิ่นสิเอาแหนงมัน ใส่สะแอน อันบักใหญ่เด้พี่น้องเอ้ย เหี่ยวมัน เหี่ยวแหนงนะสำนี่ งามเด้ พอดีแกงแซ่บซั่นนี่พี่น้องเอ้ย เบิ่งดูสะแอนหน่อจะว่ามีอยู่จ้ะ เอาไม้เอาเสียมเขี่ยดู
โอ้โห
สะแอนเพิ่นเห็นหน่อไม้อีกแล้วพี่น้อง สะปิ่นสิสับบาดนี่
ขูดลาย
อ่ะ โอ้ย สับยากอีหลี อ่ะ ได้มาแล้วพี่น้อง อันบ่ใหญ่ สะปิ่นเห็นแล้วพี่น้อง นี่สะปิ่นสิหักเอา นี่ ให้สิสับเอาตัวนี้มานี่ แคมกันเลยพี่น้องเอ้ย แน่ พอดีแกงซั่นพี่น้องเอ้ย สะปิ่นเห็นหน่อไม้พี่น้อง หน่อใหญ่เติบบ่ เอาคือบิดไปทางนั้นนะ นี่ ใหญ่เติบพี่น้อง ตื่มกัน สะปิ่นเห็นหน่อไม้แล้วพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่ง นี่เฮาเห็นแล้วหน่อไม้ สองอันอยู่นะ อันหนึ่ง เดี๋ยวสะปิ่นสิสับให้สาวแอนถ่ายให้ นี่พี่น้อง บ่ใหญ่ปานใด โอ้ย อยากแข็งจังหน่อย ตรงในฝนหากระตกเนาะ ถ้าแม่นฝนตกไอ้สี่ห้ามื้อมาหาน่ะ หน่อไม้สิอ่อนพี่น้องเอ้ย พ้ออีกอันหนึ่งพี่น้อง เอ้า เฮาเห็นสามอันเลยกอเดียวนี่ แต่อันบ่ใหญ่พี่น้อง นี่อันหนึ่งพี่น้อง อันนี้ขาวจังหน่อยพี่น้องเอ้ย สับยากเลยนี่ สิสับจังไดเด้เนาะ
อ่อนเกิน
สับบ่เป็นว่ะ อีสายพี่น้องเอ้ย อันนี้ขาวจังหน่อยพี่น้อง แต่บ่ใหญ่ นี่ อ่ะ ใส่หน่อไม้อีกแล้วพี่น้อง นี่ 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 สิเมือแล้วพัดเห็นหน่อไม้ โอ้ พอดีเลยพี่น้อง เฮากำลังสิต่าวเมือ ผมมาเห็นอีก นี่นะ สองอันพี่น้อง นี่อันหนึ่ง เดี๋ยวสะปิ่นสิสับเอาก่อนพี่น้อง เอ้า เอ้า ติดไม้บ่
มันแข็ง
มันติดไม้ ยามแลงหน่อไม้ก็มีเลยพี่น้องเอ้ย พอได้กินในบ้านสะปิ่นนะ แต่ก็สิบ่หลาย แล้วแต่มื้อ มื้อใดอันเฮาโชคดีเฮาก็เจอหน่อไม้ใหญ่พี่น้องเอ้ย คือมื้อนี้มานพี่น้อง มื้อนี้นะ นี่ มื้อนี้มานเขาก็ได้ก็ได้พี่น้องเอ้ย โอ้ย นี่ อันนี้ใหญ่เติบพี่น้อง นี่ได้สองอันก่อนนี่ เต็มกระต่าเลย เกือบเต็มกระต่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้หมานขนาดเลย สาวปิ่นกับสาวแอน
ไปก็ได้กระเพาะบ่
นี่ก็สิได้กลับแล้วพี่น้อง หน่อไม้ก็ได้หลายแล้ว พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวปิ่นนี่เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้อง สบายดี